เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ในช่องMr. Kanun Gamer เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรมสำหรับอัดหน้าจอวิดีโอนะครับเป็นโปรแกรมง่ายๆครับโปรแกรมที่ค่อนข้างจะเล็กเลย แล้วก็กินทรัพยากรน้อยกว่า OBS พอสมควรเลยครับ แล้วก็มันมีข้อดีก็คือโปรแกรมตัวนี้ครับผมโปรแกรมตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะติดมากับการ์ดจอ NVIDIA เวลาที่เราโหลด driver นะฮะแต่ส่วนของ AMD นี่ผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าตัวซอฟต์แวร์ของ NVIDIA ตัวเนี้ยน่าจะสามารถ apply ใช้กับของค่ายอื่นๆได้ครับ ก็คือของ AMD นั่นเอง โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเริ่มเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่เว็บ Google ครับผม Google นะฮะ แล้วก็ให้เราพิมพ์ครับ NVIDIA experience ครับผมตัวนี้ กด Enter เลยครับ โอเคครับผม หลังจากที่ได้หน้าแรกแล้วนะฮะ ทุกคนจะเห็นตัวแรกที่ทาง Google ครับ search เจอก็คือดาวน์โหลด GeForce Experience ครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแล้วนะฮะ ให้ทุกคนดาวน์โหลดตัวนี้มาครับ ส่วนตัวผมนะครับโหลดมาแล้ว ผมติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ก็กดดาวน์โหลดไปแล้วกด accept ไปเรื่อยครับ จนกว่าจะ finish ง่ายๆครับผม โอเค หลังจากที่ทุกคนโหลดเสร็จแล้วนะฮะ ให้ทุกคนกดปุ่มนี้ครับ Ultimate บวกตัว Z ครับผมตัว C กดเข้าไปนะฮะ ทุกคนจะได้หน้าเนี่ยครับขึ้นมาเหมือนผม ก็คือจะเป็นหน้าของรูปแบบโปรแกรม GeForce Experience นะครับ หลักๆก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนหลักที่เราจะใช้ก็คือวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Record จอวิดีโอสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ต้องการอัดคลิปวิดีโอเพื่อที่จะลง YouTube นะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ทุกคนกดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองตัวนี้ครับ ฟันเฟืองกดเข้าไปฮะ เราจะใช้ตัวพวกนี้แค่ไม่กี่ตัวนะครับสำหรับคนที่จะ Record วิดีโอขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ให้ทุกคนเข้าไปตรงนี้ครับ Recording นะครับ มันจะอยู่ตัวที่ 4 นะครับ 1 2 3 4 ตัวนี้เนาะกดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วนะครับผม ในส่วนของ Recording ตัวนี้ก็คือ เวลาที่เราอัดไฟล์วิดีโอมาแล้วครับ เราอัดจนจบแล้ว ตัวไฟล์เนี่ยครับ มันจะไปบันทึกอยู่ที่ asset ตัวนี้ก็คือที่อยู่ตัวนี้นะฮะ หรือว่าเราสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ กดเข้าไปจุดสามเหลี่ยมนี้นะฮะ จุด3จุดปุ๊บ กดเข้าไปนะฮะ ของผมนะครับ มันจะไปอยู่ที่ ไดซีครับ แล้วก็อยู่หน้า desktop เลยของผม กดเข้าไปอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วกด done แล้วก็ back ออกไปครับผม แค่นี้เราก็จะได้ตัวที่อยู่ที่เราต้องการจะเซฟไฟล์ไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราเลือกไปที่ตัว Audio ฮะ เอาตัวแรกก่อนนะฮะ System Sound System Sound นี่ก็คือเสียงพื้นฐานหลักครับ อย่างเวลาเราเปิดเพลงใน Google เปิดผ่าน YouTube เปิดเพลงผ่านอะไร หรือว่าเป็นแม้แต่เสียงเพลงในเกมครับ ถ้ามันดังไปให้เรามาลดจุดนี้นะฮะ แต่ส่วนตัวผมปรับเป็น100เอาไว้ครับผม แล้วก็ส่วนของไมโครโฟนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นส่วนของซอฟต์แวร์ไมโครโฟนครับ ใครที่ใช้ไมค์ตัวไหนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ติดเสื้อ ไมค์ติดหูฟัง ไมค์ตั้งโต๊ะครับ เลือกของผมเป็นไมค์ตั้งโต๊ะผมจะเลือกตัวนี้ไว้ครับ ส่วนนี้คือส่วนของความดังของไมค์ฮะ แล้วแต่เลยครับว่าแต่ละคนจะปรับความดังไมค์ไปเท่าไหร่ครับผม ส่วนต่อไปคือการ boost ครับ boost สำหรับไมค์บางคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ซื้อไมค์ที่ดีมากยี่ห้อที่ไม่ได้แบบดีมากราคาไม่ได้สูงมากบางทีแบบไมค์เขาเบาอะฮะ เราก็มา boost ตรงนี้ครับ แต่มีข้อควรระวังเรื่องการ boost นะฮะ การ boost ตรงนี้คือมันจะทำให้ไมค์เราดังจริง แต่มันจะดูดเสียงรอบข้างเราเข้ามา แล้วก็อาจจะเกิดเสียงแตก เสียงแบบซ่าไปเลยครับ มีโอกาสค่อนข้างสูงเลย แนะนำให้ปรับเลือกเล่นดูก่อนนะครับ ว่าจุดไหนที่ไมค์เราฟังออกมาแล้วมันโอเคที่สุดแล้ว โอเคครับผม แล้วก็ back ออกเลยฮะ ส่วนต่อไปก็คือตัวนี้ครับ Video Capture ต่อไปจุดนี้ก่อน Quality คือประสิทธิภาพครับ ประสิทธิภาพก็คือประสิทธิภาพของตัววิดีโอที่เราอัดมาครับ ที่เราจะ record เข้าไปบันทึกเข้าไป ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะปรับเป็น Custom นะฮะ Custom เสร็จ Resolution ก็คือขนาดของหน้าจอครับ ขนาดของหน้าจอตอนนี้จอส่วนใหญ่ของเราทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้เล่นจอที่แบบแพงมากนะฮะจอ1080อะครับ ก็คือจอที่เป็นระดับ Full HD แล้ว ส่วน 720 ก็คือขนาด HD ธรรมดาครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ 2K และ 4K แล้วฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมแนะนำนะ เอาแค่ 1080 HD พอแล้ว เพราะว่าเรื่องของ YouTube ตอนนี้คือภาพขนาด 4K ครับ ยังไม่ได้แบบถูกใช้ในหลาย ๆ คลิป แล้วก็มันค่อนข้างจะกินทรัพยากรหลักในเครื่องด้วย ส่วนต่อไปนะฮะก็คือ frame rate frame rate แนะนำปรับเป็น 60 ไปเลยครับ เพื่อความลื่นไหลนะฮะ ส่วน bitrate ตรงนี้ครับสำคัญ ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเลข 10ถึง50 bitrate แปลความหมายง่ายครับ ก็คือเหมือนขนาดความชัดของรูปของคลิปวิดีโอนั้นๆ ถ้าคอมใครไม่แรงมากครับ ก็ปรับไปต่ำๆปรับไปต่ำๆเลยฮะ ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าตัวเลขตัวนี้ครับ มันจะผันแปรกับตัวนี้ เวลาที่เราปรับไป 50 ขนาดไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้น เพราะว่าขนาดภาพ เออโทษทีครับ ความละเอียดภาพเขาดี ขนาดไฟล์มันจะใหญ่ขึ้นตาม ถ้าใครปรับเป็น 10 เห็นไหมฮะ มันก็จะขนาดไฟล์ก็จะเล็กลง ลองไปปรับตั้งดูนะครับว่าคอมเราไหวที่ขนาดไหน แต่ส่วนตัวผมอะคอมไม่ได้แรงมากหรอกครับ แต่ว่าผมเน้นเสพภาพสวย <laughs> ผมก็เลยปรับ 50 ไปก่อน โอเคครับ back กลับมาเลยครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาให้ดูเรื่องของปุ่มฮะ ปุ่มที่เราใช้กดบันทึก แล้วก็ปุ่มที่เราใช้เพื่อการหยุดบันทึก แล้วก็มันจะมีปุ่มที่บางทีเราเปิดไมค์ auto เอาไว้ เราไม่ต้องการให้ไมค์มันดูดเสียง auto ตลอด เราต้องการให้เป็นแบบ push to talk ก็คือกดถึงแล้วค่อยพูด กดที่ตัวนี้เลยครับ keyboard shortcut ในส่วนแรกนะครับ จะเป็นส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Ultimate C ที่เปิดหน้าโปรแกรม GeForce Experience นะครับ ส่วนไหนเราก็จะไม่ไปแก้อะไรเขานะฮะ เราก็จะเป็น Ultimate C เหมือนเดิม ส่วน Activate Push to Talk เนี่ยครับ ก็คือเวลาที่เราเปิดกดปุ๊บ เสียงไมค์จะเปิดฮะ เปิดตามไมค์ที่เราพูดเลย กดผมส่วนตัวผมจะกดเป็นตัว T ตัว T โอเค T ก็คือ Talk ครับ แต่แล้วแต่นะครับว่าใครจะปรับเป็นปุ่มไหนก็ได้ โอเคครับ หลังจากที่เราปรับเรื่องปุ่มไมค์ไปแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ทุกคนมาดูตรง Record นี่นะฮะ Record นี้นะครับ เราจะไม่ยุ่งตัว 2 บนตัวแรกนะฮะ เราจะมาดูที่ตัวนี้เลยครับผม ไปดูที่ตัวสุดท้ายครับ Toggle Manual Recording on off and save ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คือปุ่มที่จะเริ่ม start record on แล้วก็เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้ว เราต้องการจะตัดคลิปแล้ว เราแค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็กดเป็น off พอ off เสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวหนึ่งที่เราอัดภาพมา ส่วนตัวผมจะไม่ไปแก้กันนะฮะ จะเป็น Ultimate F9 เหมือนเดิม โอเค เอาล่ะ มันจะมีขั้นตอนแค่นี้แหละครับ ง่ายๆ โอเค ผม back กลับนะฮะเนี่ยครับ ง่ายแล้วครับ จบแล้วหน้านี้ แล้วก็กด done เลยครับผม กด done เสร็จแล้วนะฮะ ออกได้เลยครับ เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นนะฮะ ที่ผมบอกว่าผมกด Ultimate F9 ใช่ไหมครับ แล้วมันจะเริ่มบันทึกจอ โอเคเดี๋ยวผมเริ่มเลยนะฮะ แต่ผมลองเข้าเกมก่อนก็ได้ครับง่ายๆโอเค เดี๋ยวผมจะไป test ฮีโร่นะครับ โอเคครับผม นี่นะฮะ ทุกคนจำได้ครับ ปุ่มที่ผมบอกไปก็คือของผม Ultimate F9 กดปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมเขาเริ่ม record แล้วครับ เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะเนี่ยผมลองไปปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ผมรู้สึกว่าเนี่ยคลิปเนี่ยผมตัดเพียงพอแล้ว ผมจะเอาไปลง YouTube แล้ว กด Ultimate F9 เหมือนเดิม Record has been saved ตัววิดีโอได้บันทึกเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ออกเกมเราไปดูกันจำได้ไหมครับว่าโปรแกรมที่ผมบันทึกไว้ครับ ผมบันทึกไว้ที่ตรงนี้นะฮะ desktop หน้าจอกดเข้าไปครับ มาแล้วทุกคนเห็นไหมฮะ ตัวนี้โปรแกรมที่ผมไอตัว steam. ไอเรียกไม่ใช่ไม่ใช่ steam พูดผิดไอตัว record.a ที่ผมกดไปเมื่อกี้ฮะเนี่ยลองกดเข้าไปดูอ้าวไฟล์พัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีเขาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ผมลืมไปตอนนั้นมันของ OBS ครับผม โอเค นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมเขาเริ่ม record แล้วครับเนี่ยครับ เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะเนี่ยผมลองไปปุ๊บ ผมกด Ultimate F9 เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ทุกคน คือโปรแกรมมันใช้ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยครับ ในการบันทึกหน้าจอหรือว่าบันทึกคลิปวิดีโอเพื่อที่จะไปลง YouTube ขั้นตอนก็จะมีแค่ประมาณนี้ครับผม ส่วนในส่วนของการ live broadcast หรือว่าส่วนของการ save replay ที่สตรีมเมอร์หลายท่าน save replay ที่เป็นช็อตสำคัญมาลงครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปในคลิปเป็นคลิปต่อไปสอนครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามนะทิ้งคำถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบเอง แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมสอนคลิปนี้เร็วไปหรือว่าอาจจะนั่นไป เพราะว่า ผมก็ พยายามแล้วล่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม สวัสดีครับ